สวัสดีครับ เพื่อนเกษตรกรยุคใหม่นะครับ วันนี้มานำเสนอข้าวเหนียวหอมมะลินะครับ ดูลักษณะเม็ดใกล้ๆนะครับ พันธุ์ข้าวเหนียวหอมมะลิ มีลักษณะเม็ดเล็กเรียวยาว ผลการทดลองปลูกนั้นนะครับ อายุประมาณเก้าสิบวัน สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบวันนะครับ อายุการเก็บเกี่ยว ลักษณะพิเศษก็คือ นุ่ม แม้กระทั่งเป็นข้าวเย็นก็ยังนุ่มนะครับแล้วก็ มีมันในตัวของใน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 เม็ดข้าวสาร เป็นเม็ดมันวาว เวลาเรานึ่งสุกนะฮะ จะไม่ติดหวดแล้วก็ จะไม่ติดกล่องข้าวเหนียว นิ่ม หอม คงความนุ่มทั้งเมล็ดนะฮะคงความนุ่มทั้งเมล็ด นี่ดูลักษณะเม็ดใกล้ๆนะครับ เม็ดเล็กเรียวยาวเหมือนลักษณะเหมือน ข้าวหอมมะลินะครับข้าวเจ้าหอมมะลิคล้ายๆกัน เพื่อนๆเกษตรกรที่ เห็นพันธุ์ลักษณะนี้แล้วเนี่ย ถ้านำไป ปลูกเพื่อบริโภคหรือจำหน่าย น่าจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับแตกกอลักษณะการแตกกอก็ดีแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นาน ผลกำไรก็จะอยู่ที่นี่ฮะ ภาคเกษตรของเรา พาท่านผู้ชมมา ดูข้าวเหนียวหอมมะลิ ที่ล่ำลือว่ามีกลิ่นหอม และก็นุ่ม เม็ดออกมีมันในตัวไม่ติดมือนะครับ หลังจากที่แช่มาหลายชั่วโมงแล้ว ถ้าเป็นข้าวใหม่ก็คงจะแช่ไม่นานนะครับ แล้วก็ได้ทำการนึ่งดู ว่าผลปรากฏออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวพอสุกแล้วเราจะได้พิสูจน์กันนะครับ อันนี้ก็ลองกลับด้านดูแล้วนะครับ สักพักหนึ่ง เราก็จะมาพิสูจน์กันว่า จริงอย่างที่พูดไหม สุกแล้วเป็นยังไงจะนิ่มไหม ท่านผู้ชมครับ เราจะมาลองดูว่านิ่มขนาดไหน เม็ดมันวาว เดี๋ยวดูหน่อยกันนะครับ อือหือยอดเยี่ยมเลยครับ เม็ดมันวาวแล้วก็ นุ่มครับจะมีมันในตัว สังเกตดูครับไม่จะมีมันในตัว อืมมีมันในตัวนะครับ คือถ้าเป็นข้าวเหนียวที่ดีเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดหวดนะครับมีติดอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่ เวลาล้างหวดก็ล้างสบายหรือว่าอาจจะไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าติดน้อย แล้วก็กล่องข้าวเหนียว อันนี้ปัญหานี้หมดไปเลยครับ